พี่สิบ
หนูว่ามันตัวต่ำหรือตัวสูงหนูดูดิ
ตัวตามดิโอ้ยตัวสูง
อ่าดูดิพาพาลูกค้าดูอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวสูงนี่เขายังแซวหนูไม่หายตัวสูงตัวต่ำเนี่ย
อ่าดูดิมีบันไดข้างด้วยใช่ไหม
อันนี้ มีบันไดข้างแสดงว่ามันเป็นตัวสูงแน่เลย
อ่าดูดิมั่นใจนะ
มั่นใจ
ถามพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยรถตัวต่ำหรือตัวสูง
อืม แซวเยอะเหลือเกิน ล้อใหญ่ๆแบบนี้ตัวสูงแน่นอน
ล้อใหญ่
ล้อใหญ่
บันไดข้าง ใช่ใช่ตัวสูงแน่นอน
ตัวสูงแน่นอนเพราะว่าเวลาเราขึ้น อ้าวมันสูงจังเลย
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ทำยังไงดีนะอ๋อเราต้องเหยียบบันไดขึ้นไปแสดงว่ามันสูง
อ่าข้างในดิ
อ่าข้างในนะคะ
สตาร์ทเครื่องดิ
สตาร์ทเครื่อง อ่าแค่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะบอกว่ารถดูรถตัวต่ำกับสูงตัวสูงเขาดูยังไง
ไม่ใช่ว่าบอกว่าอ๋อมีบันไดมันเลยสูงอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะ
<laughs> ตัวเนี้ยดูภายนอกมันไปดูเป็นตัวสูงแต่รถที่แท้แล้วไม่ใช่ตัวสูงนะ
อ่ะ แล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นตัวเตี้ย
เป็นตัวเตี้ยแต่ไปทำให้มันเป็นตัวสูง
อ่า ใช่
เพราะว่าเราอยากจะขึ้นบันไดอ่าเพราะว่าตัวสูงมันแพงกว่าตัวเตี้ยเราก็เลยไปทำให้มันสูง
<laughs> อ่าลูกค้าอยากได้ตัวเตี้ยตัวสูงยีราฟแคะยีราฟอ่ายีราฟพันขาแคะยีราฟพันเอ่อ
ขาสูงคอ
พันพันขาสูง
พันขาสูงคอสูงจะเงื้อคอเออ
เออพันขาเหียนก็ได้มี
แมนแล้วหาไดเบิร์ดทำไดเบิร์ด
นะ นี่คือเนี่ยเห็นไหมมันเป็นตัวธรรมดาไฟมันเป็นตัวธรรมดาเห็นไหม
อ่า อ่าเป็นตัวธรรมดา
อ่าเป็นตัว เอส ซึ่งตัวถูกที่สุด
ใช่ตัว S ปกติแล้วจะเป็นตัวเตี้ยเนาะจะไม่ใช่ตัวสูงนะคะ
ตัวเตี้ย ตัวสูงมันไม่มี
มันไม่มีตัวเตี้ยนอกจากจะเป็นตัวไฮแลนเดอร์เท่านั้นถึงจะเป็นตัวสูงเนาะพี่เกษมเนาะ
อ่าแล้วไปดูไฟหน้าอีก
อ่าไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นแบบไหน
แล้วตัวจับตัวจับ
อ่าตัวจับจะเป็นแบบนี้เหรอ
ธรรมดา
อ่าจะเป็นตัวธรรมดา
ถ้าตัวสูงมันจะต้องเป็นแบบโครเมียมหน่อย จะเป็นตัวดีกว่านี้อันนี้เป็นจับธรรมดาตัวถูกเลย
อ๋อ อ่า
แล้วก็วิธีสังเกตหนึ่งคือไฟเลี้ยวข้าง มีไหม
อ๋ออ๋อเราจะไม่มีไฟเลี้ยวข้างถ้าเป็นตัวธรรมดาก็คือตัว S เนาะ
อ่าใช่
ตัว S
อันนี้ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ตัว L ตัว Z ตัว P อ่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะโอเค
ใช่ก็จะมีไฟเลี้ยว นะเนี่ยจึงตัว S มันจะไฟเลี้ยวตรงนี้
โอเคตัวนี้ก็
อ่าแล้วก็ไฟหน้า
ค่ะ
ไฟหน้าก็จะบ่งบอกอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
เห็นไหม
เพราะว่าไม่ได้เป็น แอล อี ดี
อ่ามันเป็นตัวธรรมดา
ตัวธรรมดา
แต่รุ่นเก่าๆมันจะมีตัวพวกตัว L ตัว L ก็จะเป็นไฟหน้าธรรมดาบางตัวเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องดูหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่
นะภายในด้วย
อ๋อ
กระจังหน้าด้วย
กระจังหน้าด้วย
ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยเห็นไหม มันเป็นพลาสติกธรรมดา
อ๋อถ้าเป็นอันนั้นก็จะเป็นแบบ ก๊อกแก๊กอ๋อจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โครเมียม
เออโคเมียม ถูกต้องนี่เหมือนอันนี้คือคือเรามาหลอก
มันคอกก็ก็ ก็ก็ไม่ได้เปิดฝาเหล้าด้วยเนี่ยไม่ได้เปิดฝาเหล้า
เราเราต้องมาหลอกเราต้องหลอก เราต้องหลอกถามว่าเขามีความรู้จริงไหม
สรุปแล้วเป็นตัวอะไร
<laughs> เป็นตัว S
อ่าเป็นรถเป็นตัวเตี้ย
ที่ เป็นตัวเตี้ยที่อยากได้ขาขึ้นมาให้มันเป็นตัวสูง
อ่า
อ่าเราก็จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่เป็นแม็กเวลให้เลยนะคะ
อ่า คลิปนี้จัดให้สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากได้สี่ประตูตัวสูง
ใช่ตัวสูง
แต่ว่างบเงินเดือนแค่ประมาณหมื่นสี่
หมื่นสี่หมื่นห้า เอาอีกแล้ว
พี่เอาอันนี้ไปปลอบใจก่อน
เอาวันนี้ไปปลอบใจติดติดบันไดข้างไปก่อนให้คิดซะว่าเอ๊ะเป็นตัวสูงต้องขึ้นบันไดเหยียบอ่าเราก็ทำไม่ได้
อ่า อ่า เงินเดือนหมื่นสี่หมื่นห้าอยากได้กระบะสี่ประตูยกสูงเอาคันนี้ไปปลอบใจพี่
อ่าเอาคันนี้ไปปลอบใจก่อนนะคะหรือว่าสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ก็แจ้งน้องเอ็นได้เนาะอาจจะเป็นแคปก็ได้อาจจะเป็นสี่ประตูก็ได้เนาะ
อ่า อ่า อ่าดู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 ข้างในอ่ะ
อ่าดูข้างใน
อ่าดูดูดูวนเมื่อกี้ได้วนคุยเรื่องอะไรไม่ทำไมไม่พาลูกค้าดูรถ
พาดูแล้วจ้าหกหมื่นจ้านี่
ไม่ไม่เท่าไหร่ เบาะผ้าหรือเบาะหนัง
เป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้
อ่าข้างหน้าเบาะผ้าข้างหลังทำไมเบาะหนัง
เออทำไมข้างหลังเบาะหนัง เนี่ย
ลูกผสมไง
ลูกผสม
เออ
พันแคะ ปกติยีราฟมีแต่พันสูง
ไม่ ก็คือ อ่าผัวคนขับเขาอยากนั่งเบาะผ้าแต่
เออ เมีย
เมียเขาไอ้ก็นั่งเบาะหนังแม่งกูกูหุ้มแค่ข้างหลังก็พอเลย <laughs> มึงหุ้มแค่เบาะมึงก็พอ <laughs> แต่อย่างนี้ได้ไหม
ลูกค้านี่เนาะ
อ่ะ
คือเอาก็คือเมียนั่งข้างหลัง
อ่า เมียกับลูกนั่งหลัง
อยากได้เบาะหนังแต่ผัวขับอยากได้เบาะผ้า
อ่า เออ
โอ้ยชีวิต
<laughs> เมียก็เลยเอาเบาะเบาะไปหุ้มก็หุ้มในของกูพอ
เออแค่นั้นพอก็อยากได้แค่นี้ก็เอาให้แค่นี้
<laughs>
สั่งยังไงได้อย่างนั้นอันนี้คือตัวอย่างรถ
อ่า
ที่เราเอามาให้ดูว่าเราตามใจลูกค้าจริงๆอันนี้ก็ตามใจเกิน
อ่าเหยียบเหยียบเหยียบโชว์ท่อมือกล้องระวังนะควันมันดำนะหน้านี่ดำเลยนะ
ตามใจโพด
เป็นเหมือนหอยสังสังทองเลยนะ
อ่า ฝึกมาแล้วเรียบ
เสียงเสียงนี่เขาเรียกว่าเสียงใหม่พัชรีหรือเสียงแอนอรดี
อ่า ผู้สาวขาเลาะผู้สาวขาเลาะด้วย เอา
เสียงลำไยไหทองคำ
เสียงลำไยไหทองคำมาเลยเสียงแบบ
แหบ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 เหมือนเราเลยนะ
ใหญ่ๆ แหบเสน่ห์มาเลยอ่ะตัวนี้มาแบบว่าโอ้แม็กไลเนอร์ก็ให้มานะเนี่ยพี่เกษม
อ่ะ
อ๋อนี่เราติดไปให้ด้วยเนาะ อ่ะแล้วเราไปดูห้องเครื่องกันนะ
ไปวนๆอีกรอบนึงจบแล้วรอบสุดท้าย
วน วนมาอีกรอบหนึ่งวนนี้จริงๆเลย
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่แจ้งลูกค้าไป
อ่ะคันนี้สำหรับใครที่บอกว่าเงินเดือนหมื่นสี่นะคะอยากได้สี่ประตูเนาะสี่ประตูอยากได้จัดทรงลงล้อยกสูงแบบนี้แต่ว่าเป็นตัว
อ่า
S นะคะ
อ่า
ก็สามารถแจ้งน้องเอ็นได้ตัวนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญานะคะบางท่านบอกว่าเฮ้ย
อ่า
เจ็ดพัน เนี่ยหนึ่งปีสองปีนอกนั้นผ่อนหลักหมื่นไม่มีนะไปโดนที่อื่นหลอกมา
ปีเดียวเจ็ดพันปีที่สองหมื่นห้า
เออ ไม่ไม่มีแต่เราไม่มีบอก
ตลอดตลอด
ตลอดสัญญานะคะเจ็ดพัน
เออ
ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ
ตลอดสัญญานี่ก็คือตลอดอายุไขตลอดผ่อนชั่วโคตรหรือไง
ตลอดอายุ เจ็ดเจ็ดเจ็ดปีพอแล้วเจ็ดปีพอแล้วมาสู่เจ็ดปีจะผ่อนตลอดไปก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ผ่อนชั่วโคตรนะ
ไม่มีโอกาสจะออกคันอื่นบ้างเหรอเราก็อยากให้ลูกค้าเราเยอะๆหน่อยเนาะอ่าตัวนี้ก็เดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ทรงแบบนี้มาทางเต็นท์ที่ดีที่สุดสระแก้วนะคะจัดทรงลงล้อให้พร้อมอยากได้แบบไหนเบาะหนังเบาะผ้า
อ่า
เอ่อล้อแบบไหนล้อแม็กอะไรนะคะ สามารถแจ้งน้องเอ็นได้เลยสำหรับวันนี้ใครที่อยากได้แบบนี้ สามารถทักหาน้องเอ็นได้หรือว่าโทรที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่แคปรูปน้องเอ็นกับพี่เกษมมาแล้วทักมาหาน้องเอ็นทำส่วนลดให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะพี่เกษมนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
อ่า
แจ้งเบอร์อีกครั้งค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ